ข่าวด่วนล่าสุด แจ้งประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 ดูด่วนถ้าไม่อยากพลาด สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เตือนประชาชนสังเกต ไข้เลือดออก ไข้สูงเฉียบพลันและสูงลอยกว่า 2 วันรีบพบแพทย์ กระทรวงสาธารณสุขเผยสถานการณ์ระบาดของโรคไข้เลือดออกในปีนี้ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเกือบ 3 เท่า และพบการป่วยและเสียชีวิตมากที่สุดในผู้ใหญ่ จากเดิมพบบ่อยในเด็ก โดยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2566 มีผู้ป่วยสะสม 27,377 ราย ผู้เสียชีวิต 33 ราย ตั้งแต่เดือนมิถุนายนพบผู้ป่วยสัปดาห์ละ 1,500 ถึง 2,400 ราย เสียชีวิตสัปดาห์ละ 1-3 ราย ส่วนใหญ่อายุ 5-14 ปี รองลงมาคือกลุ่มอายุ 15-24 ปี ที่สำคัญคือรูปแบบอาการไม่เหมือนที่เคยพบมาและมีอาการคล้ายโรคอื่น การวินิจฉัยในระยะแรกจึงค่อนข้างยาก หากไม่ติดตามสังเกตใกล้ชิด จะทำให้การรักษาล่าช้า และอาจเกิดความรุนแรงจนถึงเสียชีวิตได้ ประชาชนที่พบว่าตนเองหรือคนใกล้ชิดมีไข้สูงเฉียบพลัน และสูงลอยมากกว่า 2 วัน ควรรีบพบแพทย์ห้ามซื้อยากินเอง นายแพทย์โอภาสกล่าวว่าโรคไข้เลือดออกเป็นโรคประจำถิ่นที่เป็นปัญหาสาธารณสุขสำคัญของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียน ซึ่งในปีนี้มีแนวโน้มการระบาดเพิ่มสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาในช่วงเวลาเดียวกันเกือบ 3 เท่า รวมทั้งจากข้อมูลการรักษาผู้ป่วยโรคไข้เลือดออก พบว่า ระยะหลังมีรายงานการป่วยและเสียชีวิตมากที่สุดในผู้ใหญ่ จากเดิมที่พบบ่อยในเด็ก ที่สำคัญรูปแบบอาการไม่เหมือนกับที่เคยพบมา และมีอาการคล้ายกับโรคอื่น ทำให้การวินิจฉัยโรคในระยะแรกค่อนข้างยาก หากไม่ติดตามสังเกตอาการใกล้ชิดจะทำให้การรักษาล่าช้า ส่งผลให้อาจเกิดความรุนแรงและเสียชีวิตได้ ดังนั้นการวินิจฉัยโรคให้ได้ให้เร็วที่สุด ร่วมกับการที่ประชาชนสามารถสังเกตอาการของตนเองและคนในครอบครัวได้ จึงมีความสำคัญอย่างมากที่จะช่วยลดการเกิดความรุนแรงของโรค โดยหากมีไข้สูงเฉียบพลันและสูงลอยมากกว่า 2 วัน ห้ามซื้อยากินเอง และควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยทันที ด้านนายแพทย์นิติเปิดเผยถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออกในประเทศไทยว่า ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 28 มิถุนายน 2566 พบผู้ป่วยไข้เลือดออกสะสม 27,377 ราย มีรายงานผู้เสียชีวิต 33 ราย โดยตั้งแต่เดือนมิถุนายนพบผู้ป่วยสัปดาห์ละ 1,500 ถึง 2,400 ราย เสียชีวิตสัปดาห์ละ 1-3 ราย ส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มอายุ 5-14 ปี รองลงมาคือกลุ่มอายุ 15-24 ปี ที่ผ่านมากรมควบคุมโรคได้เพิ่มกลยุทธ์เพื่อควบคุมจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในประเทศ โดยเร่งสร้างความตระหนักรู้ให้กับประชาชนในชุมชนต่างๆ ในการป้องกันตนเอง การทำลายแหล่งเพาะพันธุ์โรค ร่วมกับมาตรการการเฝ้าระวัง การสอบสวนโรค การประเมินแนวโน้มพื้นที่การระบาดของโรค หรือความชุกชุมของแหล่งโรค เพื่อประกาศเป็นโรคระบาดเฉพาะพื้นที่ และวางมาตรการตอบโต้ รวมทั้งเน้นการควบคุมโรคให้เหมาะกับบริบทพื้นที่โดยเฉพาะด้วย สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ